สวัสดีสุภูทุกคนมื้อนี้ก็อยู่กับช่อง TommyLion มื้อนี้ก็สิมาแบบเอาอีสานจักหน่อยเพราะว่าคนอีสานเนาะเขาก็ขอมาว่าขอเบิ่งแหน่ TY ว่ามันเล่นได้อยู่บ่ซุมื้อนี้มันเป็นแนวใดเฮ็ดนี่นะผมก็สิมาเฮ็ดรีวิวให้เบิ่งนะตัวนี้ก็ซื้อเรียกเตะมาเรียบร้อยก็สิใส่แผนนี่แหละเนี่ย2-1-2-1-4ว่าซั่นเด้ ก็สิมาเบิ่งว่าสิจัดตำแหน่งใดก่อนนะก็ ตัวแรกอะมาติอูดบ่ว่ามันเปลี่ยนบ่ได้มันเป็นหยังวะ เอาเดี๋ยวตรงหน้าเป้ากะสิตาเท่าและตาเท่าตาเท่ายูเซ่กับพี่เหยินอาไนายเฮาก็ต้องใส่อยู่แล้วเนาะตัวนี้ ก็มากุลลิต ตากุลลิตก็ต้องเปลี่ยนกับตากุลลิตเนาะ แล้วก็สิมาเป็นคาร์ลอสอาเบโตแล้วก็ตรงกองหลังก็สิใส่เป็นมัลดินีนะ มื้อนี้ก็สิแปลกๆหน่อยนะสิแปลกๆหน่อย กะตรงนี้ก็มาติอูดเดี๋ยวก็ต้อง CDM เนาะเปลี่ยนกัน ก็สิเฮ็ดให้เบิ่งเรื่อยๆว่ามันสิเป็นแนวใดก็ไผบ่เข้าใจก็บ่เป็นหยังเด้อคลิปหน้าก็สิว่าภาษาไทยก็ได้หรือว่าสิให้เว้าแนวนี้ต่อก็ได้ก็แล้วแต่ตัวนี้ก็บันเดซ่าก็เปลี่ยนกับ DKR DKR ก็ต้องเอาออกเนาะเพราะว่าศิษย์พี่มาแล้วเนาะศิษย์น้องก็ต้องไปตรงนี้ก็บักโจ้เด้เปียทองคำของเรา นะฮะ มา ตัวนี้ก็ วีเอล่าได้ใส่ไป CAM แล้วตัวสุดท้ายกับนี่แหละพอหัวโล้นนะผู้เฒ่าคำเบล เขาก็สิมาเบิ่งใส่ในว่ามันอัพเอียงใดส่วนมากผมก็สิอัพแบบ อัพเน้นความเร็วเด้ความเร็วความคล่องแคล่วอย่างเงี้ยโต้กลับการยิงอย่างเงี้ยกองหน้าอย่างไรก็สิอัพใน stat ก็สิประมาณนี้ อันนี้คือยังบ่ได้อัพนะยังบ่ได้อัพเม็ดส้มเอ้ยยังไม่ใช่ไอ้ยังบ่ได้อัพอันเลเวลอ่ะ ยังบ่ได้อัพเวลอัพแค่แบบ stat เฉยๆกับเม็ดส้มเดี๋ยวสิมาโอนเวลว่าเวล30มันสิโหดส่ำใดนี่โอนเวลเลยนี่กุลลิตโอนใส่กุลลิตเนี่ยเป็นแนวใดบัดนี้จื่อบ่มึงจื่อบ่เนี่ยเออกูสิ comeback กูสิ comeback แล้วมึงเบิ่งไว้นี่มาตีอูดโอนใส่มาตีอูดนะฮะ มา ศิษย์น้องก็ต้องโอนให้ศิษย์พี่แล้วว้าตำนานมันก็คือตำนานแล้วเนาะมันสิมาโหดกว่ามันก็บ่แม่นแนวแหม ก็โอนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สิประมาณนี้แหละทีมหน้าตาก็สิประมาณนี้เลยเวล30ทุกตัวเม็ดส้มก็สิมาเบิ่งว่าใส่ในมันเป็นประมาณใดก็สิเบิ่งคร่าวๆนะอันยูเซ่ก็ สิวิ่งประมาณนี้แล้วเท้า55กับ149ก็พอได้โยกอยู่เด้ ส่วนอาไนก็โหดอยู่แล้วเนาะเลี้ยงเร็วก็มี150บักโจกองกลางก็สิประมาณนี้ ก็คือว่าแบบ ได้มาประมาณนี้ก็เล่นเล่นพอมันได้เพราะว่าเรื่อง stat เรื่องอีหยังมันก็ค่อนข้างดีมันดีกว่าปีเก่าๆเยอะอยู่ตัวนี้เนี่ยเห็นไหม มันก็ดีกว่าการ์ดไอ้การ์ดเหลืองบ่ที่เล่นก่อนหน้านี้ก็บ่ค่อยดีเท่าใด เนี่ยก็เบิ่งคร่าวๆแล้วก็สิมาเมาดีนี่กับกองหลังมันก็ยังเล่นได้อยู่นะคือว่ามันเล่นได้ ก็สิประมาณนี้แคมเบลก็สิประมาณนี้โอ้ได้การวะแคมเบลก็เก่าๆเนาะเม็ดสมวันเดอร์ซ่าก็สิเซฟอยู่หั่นแหละแต่มันก็บ่สู้หลวงดีดอกหลวงดีก็บินไป200กว่า วันเดอร์ซ่า160อยู่ คาร์ลอสคาเบโต้ก็สิไม่คาร์ลอสอาเบโต้ตัวนี้ก็ สมดุลนะสมดุลแห้งมันเล่นได้ เนี่ยก็สิประมาณนี้หน้าตาคร่าวๆก็สิไปเบิ่งลงแรงกันโลดมื้อนี่ก็เพิ่งขึ้นแดงมาโลนๆเลยขึ้นแดงมาโลนๆก็ขอลองวีซ่าจักหน่อยวะ สุ่มมากก็เจอโอ้โหลิเวอร์พูลบ่เนี่ย เดอะคอปบ่ซั่นเด้ซื้อที่มาเดอะคอปมันสิเจอกูยิงได้บักเนี่ยมัน แข่งมักอยู่อันพวกไอ้หยังวะเขาเอิ้นว่าสัตว์ปีกบ่สัตว์ปีกยิงให้มันล่วงนะมึงให้มันรู้ว่าผู้ใดเป็นผู้ใดหั้นนะ เบิ่งทีมกูก่อนมึงอะ ขาสั่นแล้วเนี่ยเจอทีมไปเนี่ยขาสั่นแล้ว บ่ไหวเสื้อนี่บ่ไหวนะได้ก็บ่ไหวมาจับมือจักโบกก่อนมาเริ่มเคลียร์มากับเซฟเซงโก้ส่งมาให้ดีอาร์ตดีอาร์ตว่าจังไดดีอาร์ตกระชากมาโอ้โหมันเลียนไว้เถอะบักฮานี่ เลียนไว้เถอะวะโอ้โยกหนึ่งโบก คาร์ลอสเบโต้ตัดบอลคมๆนะคมๆไหม บัตโจส่งมาเอาอะไรโอ้อานายบันไดมันวิ่งมาตัดได้ไหม บัตโจส่งไปส่งไปเวลามองแล้วมองแล้วแนวใดกันลุดแนวใดกันลุดอานายวิ่งมาทางนี้ก็ ปั่นโค้งๆเข้าไปปั๊บนั่นแหละโอ้โหมันก็เรียบร้อยสำนันแล้วสิมีนะโอ้โหยกนิ้วอะยกนิ้วมันต้องยกนิ้วไหม นี่ยกนิ้วมันปิดแซดก่อนเบิ่งเฮาเบิ่งรีเพย์เขาก็สิหัวร้อนหั่นนะ ปิดแซดจังหน่อยก็ปั่นไปลูกนี่เบิ่งโอ้โห มันยังคมคือเก่าไหม ตัวใดก็บ่ค่อยรู้สึกว่ามันแบบต่างหรืออะหยังแนวใดเดี๋ยวสิลองอีกคลิปหนึงก็สิไปเฮ็ดไอ้ manager เบิ่งว่ามันสิ work บ่ ถ้ามันได้ ก็สิเล่นยาวๆเด้ออันนี้ตัวเก่าก็สิย่อยทีมให้หมดเลยร้อยกงร้อยเก่าก็บ่เล่นละ มาเบิ่งต่อ เซฟเซงโกโยนมาแนวใดแนวใดตอเลสแนวใดโอ้เจอคาร์ลอสโรเบโตอะไรเนี่ยคาร์ลอสเนี่ย โรเบโตส่งมาก็อานายอานายเจอแซะ จังหวะนี้ยังไงกาเฟนแบ็กมาดีอาร์ตยกหนึ่งโบก เล่นเชียงท้องบักฮานี่มันเล่นเชียงดิ่งเถอะวะ ตอกส้นโอ้ตอกส้นจะทุกมือนี่ก็เล่นบ่ค่อยได้นะไอ้ซุ่มตอกส้นนี่ มันคือแบบ มันบ่รุดอ่ะมันต้องหาพวกเลนเซียงอีลาติโกอะไรอย่างงี้หะนะมันจังสิรุดคันเล่นตอกส้นมันก็บ่ค่อยรุดเท่าใด มาเบิ่งกันต่อแบดลี่ตรงมา แนวใดซาร่าเบลลิงแฮมโยนเข้ามา คาร์ลอสอาเบโตดักได้ โรเบโตคาร์ลอสส่งมาปั๊บวีล่าส่งมา ยูเซยังไงทำชิง อีลาติโก1โบก2โบก3โบกโอ้โห กองหลังเมาปันเมาเหล้าขาวแล้วดอกนึงยิงเข้าไปยิงยัดเลย เขาว่าอย่างว่าโยกหลอกให้ชอกช้ำบ่ซั่นเด้อลูกนี่ตั้งชื่อให้เลยแล้ว เบิ่งเด้อเบิ่งความโหดมันน่ะ มันโหดแต่มันเบิ่งยิงเท้าซ้ายเท้าขวาได้หมดอะ แต่จะบ่มีผลเลยอะเซฟบ่ได้ โกก็ห้ามเซฟลูกนี่เพราะว่ามันด้วย stat ด้วยอีหยังมันก็ค่อนข้างโกงถามว่ามันเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้ในระดับหนึ่งแต่คันไปเจออันนี้อาจจะเจอคนเล่นไม่เก่งด้วยก็ได้ถ้าเจอคนเล่นเก่งๆมันก็ สู้บ่ได้ดอก อันจริงๆมันก็ยังสู้บ่ได้นะถ้าในระดับหนึ่งนะแต่ถ้าแบบเนี่ยเรื่องหาช่องเรื่องอะไรยูซีมันก็เสียหลักง่ายเพราะว่ามันเสียหลักง่ายเด้ มันบ่คือร่างเก่าๆอะนะมันยังแล่นบ่ดีเท่าใด มาแล้วก็มาเบิ่งลูกนี่ แนวใด เอ้า บ่แม่นมันออกและบ่มันน้อยใจมันออกแล้วบ่2-0แม่นมันออกแล้วบ่น่ะมันขึ้นนิ่งได้ปะ เปิดมาหมดเวลานั่นแหละ จบไปแล้วกับครึ่งแรกนะครับกับเป็นแนวใดครับตอนนี้ครึ่งแรกกับ 2-0 กับต้อนรับเดอะคอปเฮา การกลับมาของเดอะคอปนะครับตรงนี้ก็ลองเบิ่งมาครึ่งหลังกัดเปิดโยนเลยบ่ ลูกนี้แนวใด เปิดโยนบ่ได้อานายมันบ่วิ่งเฮ็ดทางให้ไหม ยูเซส่งไปส่งไปแนวใดอานายลุดเด้อย่างงี้ลุดเด้ลุดเด้ ยิงเด้ยิงเด้โอ้ยไปเล่นโบหาสิเตียกหยังวะ สกิลติดตัวมันเป็นเล่นโบไหมเมื่อกี้นี่กดสกิลบ่ติดมันก็ติดตัวเท่านั้นแล้ว ถ้าได้อีลาติโก้มันดิกะหายเด้อนะ ไปต่อบักโจ้บักโจ้ส่งแนวไหนวีล่าวีล่าลูกนี้แนวไหนก็เข้าไปโอ้ตายละ เท่า53แม้โอ้ยิงอย่างนี้มันก็เมื่อปีแล้วมันสิไปเข้าแนวไหนไป เซ็งเลยโอ้ลูกเมื่อกี้มันน่าสิเป็นประตูเด้เอาจริงๆมันน่าสิเป็นประตูเด้ <laughs> กูก็ยิงเต็มคอแล้วกูก็นึกว่ามันเท้า55แม่ลืมแม่เคยชินแม่เล่นแต่นักเตะเท้า55ไร มาอะไรตัว ซับซับหนึ่งทีซับหนึ่งทีส่งส่งส่งแนวไหนกาเป็นแบ็ก ยังบ่ได้ แคมเบลมาอย่างนี้แคมเบลมาอย่างนี้ยูเซส่งอานายอานายจึ๊บจึ๊บแล้วก็ยิงยัดมุมเดิมโอ้ยนัดแรกก็แฮกทิกเลยแฮกทิกแฮกทิกทิกแท็กโททิกแท็กโทนะฮะ เป็นไงล่ะก็3ลูกเลยนะครับอานายตอนนี้ก็อาจจะเจอกับทีมอ่อนนะครับสรุปกับมันก็เล่นได้อยู่ในระดับหนึ่ง กัดสิเล่นไผอยากลองเล่นก็ลองไปปั่นทีมปั่นหยังเล่นลองเบิ่งกันครับคลิปหน้าอยากให้อัดคลิปอีหยังหรือว่าเฮ็ดทีมอีหยังกับคอมเมนต์ได้ตัวนี้ก็มีคนคอมเมนต์มาก็เฮ็ดให้เลยเด้อ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะมื้อนี้ก็ ลาไปก่อนเนาะก็เบิ่งให้จนจบแล้วกัน ตอนนี้ก็3-0ลาไปก่อนคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่เนาะคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีเด้อ
Eusebio. Ruud Gullit.
Eusebio. And he did what he had to do defensively. Shevchenko. Paolo Maldini. Well, we're inside the final 10 minutes in this one. Very clever intervention on the part of Paolo Maldini. Bellingham. Salah. Andriy Shevchenko. Fernando Torres. Appeared to be in two minds. Firing it in. Well, the power was there. Not really the placement, however. Goal kick. And so the final whistle here. The visitors come out on top, Stuart.
You're absolutely right, Derek. Their attacking play was excellent, full of energy and pace, and the midfield completely dominated the game. It was a great all-round performance.